สวัสดีครับวันสงกรานต์ ก็วันนี้เรามา ทำข้าวต้ม ทรงเครื่องกันนะฮะ เขาเรียกว่าข้าวต้มทรงเครื่องขาไก่ อันนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยอยู่ที่ ผมไปกินอยู่ที่เยาวราชแต่ไม่ใช่ขาไก่นะครับ เป็นข้าวต้มฮ่องกงเขาเรียกว่าเป็น ข้าวต้มฮ่องกง อันนี้เราก็มาดัดแปลงจากเป็นของฮ่องกง จริงๆไอ้สูตรตรงนั้นอร่อยมากครับเขาเอาข้าวต้มเนี่ยไปต้มมีเห็ด ไม่ใช่เห็ดเป็นกุ้งแห้งปลาหมึก แห้งนะฮะเขามาหั่นแล้วก็ต้ม แล้วเขาก็จะมีสามชั้น ผัด ซีอิ๊วนะครับ แล้วก็มีกุ้งแห้ง ทรงเครื่องจริงๆอร่อยมากแต่ก่อนนี้ขายนะฮะอาแปะแกขายประมาณชามละ3 บาทขึ้นมาเป็น5 บาทขึ้นมา7ขึ้นมาเป็น10ทีนี้แกแก่นะคนจีนนะขยันนะตอนนี้ขายริมฟุตบาทนะอยู่ตรงถนนมังกรนะฮะก็ผมไปกินแกจะขายตอนประมาณสัก6 โมงเย็น กลางคืนนะฮะแกขายดีมากเลยจนกระทั่งแก มาซื้อตึกแถวอยู่ในซอยมังกรนั่นแหละครับ ปัจจุบันนี้ลูกหลานก็ไม่เอาแล้ว แกก็เสียไปแล้วมันพี่น้อง2 คนนะฮะที่แกขายโอ้โหแกคนจีนมาจากเมืองจีนเนี่ยขยันมากขยันจริง ผมก็ชอบกินนะตรงนั้นผมไปผ่านเยาวราชตรงนั้นผมก็ต้องกินทุกวัน ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนี้ฮ่องกงเนี่ยหากินยากแล้วเราก็มาดัดแปลงเอาก็ทำเป็นข้าวต้มแบบธรรมดานี่นะฮะแต่เรามาใส่ขาไก่ที่หาดใหญ่ครับผมไปเจอที่ร้านหาดใหญ่อยู่ตรงหน้าลาโดนะฮะโรงแรมลาโดเนี่ย มันมีเจ้าหนึ่งขายเขาเรียกว่าข้าวต้มขาไก่อร่อยฮะใช้ได้เลยผมก็มาทำกินประจำ หลายปีแล้วครับที่มาทำกินแต่ไม่ได้ลงคลิปนะตอนนี้ผมจะมาลงคลิปให้ดูนะฮะว่าเขาทำยังไงง่ายๆครับ ไม่ลำบาก และอร่อย เราลองไปทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มีข้าวต้ม นะข้าวต้มนี่นะครับ ผมใช้ข้าวต้ม ข้าวเหนียว นะ ข้าวเหนียวเนี่ยมาทำเป็นข้าวต้มให้มันเป็นอย่างนี้หน่อยนะ จะดีมากนะเรามาใส่จาน ตักข้าวต้มนะอย่างเงี้ยทำง่ายครับอร่อยด้วยนะเป็นอาหารที่ ทาน แบบสบายๆไม่ยุ่งยาก นะ จะเอามากเอาน้อยก็แล้วแต่เรานะฮะ เราแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ทำให้ดูก่อนก็แล้วกัน นะพอข้าวต้มเสร็จใช่ไหมอันนี้ครับ ขาไก่ ที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยเป็นขาไก่พะโล้นะฮะ เราทำเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็ หลังจากที่เราทำใส่นี้เราก็เอาขาไก่ใส่ แต่ที่หาดใหญ่นะฮะที่โรงแรมลาโดเนี่ยเขาทำเนี่ยไข่บางคนไม่เอาไข่ก็ได้นะฮะนี่เราเอาไข่ลูกนึง อันนี้ก็เต้าหู้ นะฮะตัวหนึ่ง แต่ที่ลาโดไม่มีนะฮะไม่มีเต้าหู้ไม่มีไข่ มีแต่ขาไก่อย่างเดียวนะแต่ของเราก็ต้องดัดแปลง การทำอาหารเนี่ยเราบอกแล้วนะฮะ ว่าไม่จำเป็นนะฮะที่จะต้องไปทำแบบ เหมือนเขาหรือว่าอะไรต่างๆเราชอบอะไรเราก็ทำตามนั้นนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไป นะแล้วแต่เราชอบเค็มจืด ใส่ อร่อยครับอร่อยมากเลยน้ำพะโล้นี่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พวกนี้ แล้วแต่เราจะชอบว่ารสหวานรสมันรสเค็มก็เลือกกันไปอันนี้เราได้อย่างนี้ละ นะฮะ ตังไฉนะฮะนี่นะครับ อันนี้ตังไฉนะครับใส่ลงไปหน่อย กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวนี่เราทำใส่ กากหมูด้วยนะฮะใส่ลงไปอ่ะเราชอบเราก็เยอะหน่อย นะ ชอบ พริกไทย ม่วงศูนย์นะฮะ สักหน่อยหนึ่ง ใครชอบรสแบบเปรี้ยวๆเผ็ดหน่อย พริกน้ำส้มนะฮะ อันนี้เป็นพริกน้ำส้มที่เราปรุงไว้แล้ว นะเนี่ยใส่เข้าไป ง่ายมากครับ เดี๋ยวนี้ที่หาดใหญ่อ่ะเขาทำอย่างนี้นะครับชามหนึ่งตอนที่ผมไปทานเนี่ยชามละ25 บาท ได้ข่าวตอนนี้ชามละ45 บาทหรือ50 บาทไม่ทราบแล้วยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะเขาขายอยู่หน้าโรงแรมเลยฮะ ตรงสี่แยกโรงแรมลาโดนะฮะ อ่ะต้องมาคุยกันต่อ ต้นหอมนะครับ เราก็ใส่ลงไปนี่ เป็นอันเสร็จพิธี แค่นี้ครับเราจะได้ข้าวต้มที่แสนอร่อย สุดยอดเลยนะครับอร่อยมากทีนี้การปรุงรสเนี่ยเราก็แล้วแต่เราจะชอบนะว่าเราชอบรสอะไร เค็ม ไหมเปรี้ยวไหมต้องการเผ็ดไหม เราพร้อมที่จะใส่พริกผง พริกขั่วนะพริกขั่วพริกขั่วก็ได้นะครับก็ทำได้ ก็ตามนี้ เวลาเราทาน นะอย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อยน่าทานครับ ท่านเห็นแล้วเป็นไงครับ ไม่ใช่ก๋วยจั๊บนะแทนที่จะว่าเป็นก๋วยจั๊บแต่มันก็ไม่ใช่ก๋วยจั๊บเป็นข้าวต้ม ขาไก่ ทรงเครื่อง นะถ้าเต็มยศนะฮะผมก็ดัดแปลงมาจากอาแปะที่เล่าให้ฟังนะที่เยาวราชนะที่ซอยมังกร อันนั้นเป็นเขาเรียกว่า ข้าวต้มทรงเครื่องฮ่องกงอร่อยมากเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีโอกาสทานแล้วฮะเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเดี๋ยวนี้ท่านก็เสียไปแล้วแล้วก็ลูกหลานเขาก็ไม่เอานะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ หากินไม่ได้แล้วข้าวต้มทรงเครื่องเนี่ย ทีนี้ ที่หาดใหญ่ นะฮะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวขาไก่ผมก็เลยมา ทำคลิปให้ดูว่าเนี่ยข้าวต้มขาไก่ นะฮะแต่ฮ่องกงเนี่ยเอาไว้วันหลังนะเราจะทำให้ดู ไอ้นั้นก็ทำยากนิดนึงนะเพราะว่าต้องใช้ข้าวสวย แล้วก็ต้มกับปลาหมึกแห้งนะฮะปลาหมึกแห้งกุ้งแห้งอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องมาผัดสามชั้น สามชั้นซอยเล็กๆนะฮะ แล้วก็ เห็ดหอม อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างไว้ต้องทำให้ดูนะฮะแต่นี่เราเอาคลิปนี้ก่อนแล้วกันเพื่อให้เพื่อนๆดูแล้วลองทำดูนะอร่อยอร่อยจริงๆนะ วันนี้เราก็ ทำให้ท่านดู เราไปทานกันนะครับ คลุก เราก็จะได้อย่างนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบ อะไรก็ใส่ลงไปได้แต่ไม่จำเป็นต้องสูตรนี้แล้วครับ จะใส่กุ้งแห้งจะใส่ ปลาหมึกอะไร ที่เราชอบเอาปลาหมึกที่มันจะหอมจริงๆก็คือปลาหมึก แห้งนะฮะ เอาแห้งมาต้มกับข้าวต้มนะฮะ ไม่ใช่แห้งๆแล้วมาใส่นะฮะไม่ใช่ เอาหั่นปลาหมึกอะแล้วก็เอามาต้มกับข้าวต้ม พร้อมกับข้าวต้มรวมทั้งกุ้งแห้งด้วย อร่อยจริงๆวันนี้เราทำตรงนี้ก่อนแล้วเราชิมดูซิว่าอร่อยไหมขาดอะไรแต่ถ้าเราชอบเผ็ดนะฮะพริกผงได้นะครับ โอเคครับ เรามาทานกัน นี่ครับ อร่อย